ลูกใครลูกใครฟันเหยินไหมฟันเหยินไหมเหยินนะนี่แน่
ตายละ อ่ะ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 
นี่อ่า อ่า ร้องไห้
โอ้ย
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
อ๋อ
พูดว่าอะไร
แม่แม่
แม่
ฟันเหยินไม่พอใจ
เออ
อ๋อใช่เพราะฟันเหยินเลยไม่พอใจ
โอ้
ผมก็สิทรงผมก็
ย
เฮ้ยยิ้มยิ้ม
ทรงผมเป็นแบบทรงนี้เลยนะเนี่ย
ยิ้ม
เขาจัดทรงมา
โอ้ ไหนลูกไว้
ตัวขาวเราต้องไปเคลียร์ปูก่อนไหมว่าตกลงขัดต้องไปเคลียร์กับปูอีก
ฮะ ยังไง เรื่องอะไร
ทำไมอ่ะ
ตัวขาวผิดปกติ
เอออ้าวทำไมทำอย่างนี้
อ้าว ทำไมแบบนี้ อืมอ่ะเงียบเลย
ระมัด ระมัดอย่าเสียงดัง
อืม
อย่าเสียงดัง
อ่า
เขาห่อไว้ทำไมวะ
ขาวอะเนี่ย
โอ้สูง
อ่าตาขาว
นั่นแน่
กินนมแล้วอารมณ์ดีแล้วดูเอ้ย
ดูทำหน้าดูทำหน้า
เอ้ยดูหน้าเขาดิฮะ ดูหน้าดิ เออ เอ้ยเอ้ยดูดิดูดิมอง
อ้าวเมื่อกี้หิว
เอ้ ย
เออ
แต่มองไม่เห็นหรอก
เออยังไม่เห็น
มัด
มองไม่เห็น
โอ๊ย
มองไม่เห็นหรอก
ตกใจฟัน
ปันพ่อ ได้ได้ได้
มองไม่เห็นหรอกอุ้ยดูดิดูเขามอง
อ๋อเขาจะมองไม่เห็นนะครับ
มองไม่เห็นหรอก
ยังไม่เห็น
มามา
เห็นปะไม่เห็น
นั่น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 
เห็นปะ ไม่เห็น
สาเนาะ
ไม่เห็นเนาะมองไม่เห็นเนาะ
นั่นแหละทำไมเขาทำตามเหมือนกับฟังรู้เนาะ
มองไม่เห็นเลย
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นตากับปิ๊บปิ๊บ
ฮะ ดาว
ดูเพราะอันนี้
ปิ๊บแล้ว
ฮะ
ทรงเขาเรียกอะไรนะ
โมฮอคโมฮอค
ผมทรงอะไรลูกออกมาผมทรงอะไร
โมฮอคโมฮอค โมฮอคครับ
เขาจัดทรงเองมาตั้งแต่เกิด
อืม บอกพี่หอมดิ บอกพี่หอม
นี่ พี่พี่หอมมันใช่ของผมไหมเนี่ย
อืม อืมพี่ดูด้วยเนี่ยบอกพี่ดู
พี่ดูว่าใช่ของผมไหมครับเนี่ย เหมือนกันเลย แต่ตอน
ตักด้วยบอกเหมือนเลย
ฝากสวัสดีกรรมการกิ๊กดูนะครับอันนี้ อันนี้กิ๊กดูน้อย
อืม
น้องรอมัดน้องกิ๊กดูน้อย
อืมเดี๋ยวรอฟันงอกก่อน
ครับรอฟันเงาะเดี๋ยวผมผมจะดัดตั้งแต่สามเดือนเลย
ดัดให้เป็นยังไง ดัดให้ไงให้ออกมา
ดัด ดัดฟันออก
ดัดฟันออก
ผู้หญิงเหรอ
อื
รอมัด
ม ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องรอมัดครับ
ผู้ชายนะครับ
ฝากสวัสดีปากิ๊กกับพี่ดูก่อนเร็วแล้วก็ครูตั๊กพี่ชมพู พี่แอด
เออ
พี่ต้นหอมพี่ไก่
อืม
พี่สมจิต
อืม อืม อ่ะ
หมดยังลูก
หมดละ ดูหน้าเลย
พี่เอ๋พี่เอ๋
พี่เอ๋พี่เอ๋โอเค
ชื่อ
วันนี้กลุ่ม
ฟังเพลงไหม
วันนี้พี่ดาวยังไม่ได้อุ้มเลยใช่ไหม วันนี้ได้อุ้มยัง
ฮะ อุ้มแล้วครับ
วันนี้อุ้มแล้ว
ตัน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 
อืมฝึกไว้เพลงอะไรวะ
ตัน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 
เขาต้องคุณเนาะ
ตัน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 
กิ๊กดูจูเนียร์ลูก
เออ
กิ๊กดูจูเนียร์
นี่ป้าอ้อตั้งให้แล้วจุ๊กกิ๊กดูจูเนียร์
กิ๊กดูจูเนียร์
ตกลงจะหลับหรือจะเอาไง
ข้องใจ
ผมคิด
เหมือนรู้เรื่องเลยอะนะ
ขอบคุณครับคุณตั๊กรักคุณตั๊กนะครับ เดี๋ยวไว้พาหลานไปหาครับ เอาไปวิ่งป่วนเล่น
ชื่ออะไรหลานชื่อ
หลานชื่อล้อมัดครับล้อมัด
ไหนบอกชื่อกิ๊กดู
ชื่อล้อมัดไม่ชื่อชื่อจริงชื่อล้อมัดแต่ว่าเขาชื่อชื่อเล่นกิ๊กดูน้อย
ชื่อในวงการ
ชื่อในชื่อเขาเม้มมากันหน่อย
ตอนนี้ลุ้นฟันขึ้น
ครับแต่ว่าจะไปดัดตั้งแต่สามเดือนเนี่ย ดัดออกเลยให้มันดูแล้วรอดไปเลยครับ ยิ้มมาเลิก
เขาเป็นตู้แม่ของหนูหมดแล้วลูก
แล้วนะ
ติดใจหลาน
ยิ้มหน่อย
ใจหลานน้อยเอามา
ยิ้มเลยยิ้มหน่อย
กิ๊กดูน้อย
ยิ้มหน่อยเลยยิ้มฝากป้าเอ๋หน่อยป้าเอ๋
หลับแล้ว
เงียบ